Johnny and Ill are really good friends. They're really good friends. Johnny and Ill.
เอ้าอืม อืม
จอนนี่
เออ เออ
จอนนี่
เออเออ
จอนนี่
เอ
มึงกำลังทำอะไรอยู่จอนนี่
ฉัน
มึงกำลังทำอะไรอยู่จอนนี่มึงทำอะไรไอ้หน้าตัวเมีย
ฉันทำของขวัญให้ฉันทำของขวัญให้
ของขวัญงั้นเหรอ ให้ฉันเหรอ
เออ ใช่ใช่แล้วฉันทำให้เธอไง
ขอบคุณจอนนี่ <laughs>
เอ้าอีนี่นี่
เป็นอะไรอีดอก
แล้วของขวัญฉันล่ะ
ของขวัญอะไร
เธอไม่ได้ทำของขวัญให้ฉันเหรอ
ไม่อะทำไมกูต้องทำให้อะ
เธอไม่อยากจะเชื่อเลยฉันทำของขวัญให้เธอแต่ฉันกลับไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ใช่
เธอแม่งเป็นเพื่อนที่แย่มากเอาของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
นั่นของขวัญกูอีจอนนี่
ไม่นี่ไม่ใช่ของเธอเพราะว่าฉันไม่มีของขวัญให้ไง
จอนนี่ เอาของขวัญกูขึ้นมาเลย
และของขวัญฉันละอีปวกถ้าเธอไม่มีของขวัญให้ฉัน ฉันก็ไม่มีของขวัญให้เธอ
เอาของกูขึ้นมาไอ้
ไม่ไม่ไม่
ของกู ไอ้
ไม่
ของกู
ก็ได้อยากได้มากใช่ไหมก็ได้ นี่ไงของขวัญมึง นี่ไงของขวัญมึงเอ้ยอีปวก มาสี่แม่มึง
มึงทำลายของขวัญกูจอนนี่
งั้นมึงก็มาเป็นของขวัญให้กูจอนนี่
เอ้ยอ่ะ ขอร้องละ
กูจะฆ่ามึงจอนนี่
ดูของขวัญชิ้นใหม่ของฉันสิ
เอ้าอืม อืม
จอนนี่